พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเต็มที่อากาศเย็นเล็กน้อย มันเป็นเช้าที่สงบเงียบสงบในเมืองยังคงหลับไหล แต่กลับมีใครบางคนรออยู่ที่หน้าร้านขายของชำแล้วลิต้าขอโทษที่มาสาย กัปตันทีแรกคิดจะแซวคุณสักหน่อยแต่คุณไม่ได้มาสายและ กัปตันตั้งใจจะมาช่วยแท้ๆถ้าทำแบบนั้นจะดูไม่เป็นกุลสตรีเกินไป อย่าล้อฉันเล่นสิลิต้าว่าแต่งานเลี้ยงที่เราต้องเตรียมในวันนี้จะเริ่มจากตรงไหนดี นี่มันวัตถุดิบกล่องสุดท้ายแล้วสินะ ระบาดแล้วนะกัปตัน ดื่มน้ำสักแก้วเถอะ ฉันรับน้ำจากลิต้าแสงอาทิตย์ยามเช้า ส่องผ่านหน้าต่างไปยังกล่องต่างๆมากมาย ลิต้าเธอคนเดียวดูแลรับผิดชอบวัตถุดิบมากมายขนาดนี้ไหวหรอ ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้ากัปตันอยากช่วย เรายังขาดพนักงานเสิร์ฟอีกคน ได้สิไหนๆก็มาแล้วฉันจะช่วยเอง อะกัปตันถ้าเป็นแบบนั้น ลิต้าเดินไปหลังบาร์ที่สะอาดสะอ้านแล้วน้อมตัวไปหยิบชุดยูนิฟอร์มออกมาจากกองผ้าเช็ดปาก ที่ถูกพับไว้อย่างเป็นระเบียบ กัปตันชุดนี้ คุณชอบไหม เธอคลี่ชุดออกมาเผยให้เห็นชายกระโปรงสีดำและผ้ากันเปื้อนสีขาว พอฉันลองดูดีๆแล้ว ไม่นี่ไม่ใช่ยูนิฟอร์มทั่วไปแต่เป็น ชุด maid ได้ได้ยินมาว่าชุดนี้มีเวทมนต์ที่ทำให้แขกทุกคนมีความสุข ในเมื่อ การสวมมันจะทำให้บริการแขกได้ดีขึ้นดังนั้น ลิต้าก้าวเข้ามาหาฉันพร้อมกับชุด maid ที่อยู่ในมือ ถ้าปฏิเสธตอนนี้จะเป็นการเสียมารยาทนะกัปตัน เออลิต้านี่เธอล้อเล่นหรือเปล่า ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย กัปตันการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะคืนนี้ช่วยสวมยูนิฟอร์มและทำหน้าที่พนักงานเสิร์ฟที่ดีกันเถอะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวลิต้าไม่ได้ใส่เราใส่เหรอ จำใจทำตาม ฉันหลับตาลงและกัดฟันตัดสินใจ ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นฉันไม่บังคับคุณหรอก ฮู้ที่แท้ก็ล้อเล่นหรอกเหรอเนี่ยฉันนึกว่าพูดจริงซะอีก เอ๋หรือว่า กัปตันหรือว่าจริงๆแล้วคุณอยากใส่งั้นฉันจะช่วยใส่ให้โอ้โหหน้าหน้าลิต้าแบบอื้อหือ ลิต้าขยับเข้ามาใกล้พร้อมกับรอยยิ้มฉันรีบหนีเข้าไปในครัวที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบ ฉันจะจัดแก้วกับเครื่องดื่มขึ้นโต๊ะลิต้า ถ้าเธอต้องการอะไรฉันจะหาให้เอง การต้อนรับทักทายเสิร์ฟอาหารรินเครื่องดื่ม ไถ่ถามสาธารณสุขสาธารณสุขดิบ และทำความสะอาดฉันกับลิต้าทำงานมือเป็นระวิง ท่ามกลางเสียงจอแจของบรรดาแขก เมื่อพระอาทิตย์ตกดินบรรดาแขกก็บอกลากันในที่สุดวันอันแสนสุข วันอันแสนยุ่งก็สิ้นสุดลง เฮ้อในที่สุดก็ได้พักสักที ฉันล้มตัวลงบนโซฟาอย่างหมดเรี่ยวแรง กัปตันคุณต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆ ทว่าลิต้าไม่มีท่าทีเหนื่อยล้าเลยสักนิดซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกอาย เออฉัน ฉันแกล้งทำเป็นนิ่งแต่ท้องแต่ท้องเจ้ากรรมก็ดันร้องโขกขาดขึ้นมาซะได้ ฉันยังไม่ไหวฉันฉันยังไหวไม่เหนื่อยเลยสักนิด กัปตันเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เรามากินอะไรกันหน่อยเถอะ แล้วเดี๋ยวนะ ลิต้าเดินเข้าไปในครัว จากนั้นไม่นาน เธอก็ยืนอยู่ตรงหน้าฉันโดยสวมชุดที่คาดไม่ถึง พร้อมจากพร้อมจานเค้กที่อยู่ในมือ อื้อหือ เซอร์วิสชัดๆ ลิต้า เป็นอะไรไปคะกัปตัน ฉันไม่ได้เห็นเธอใส่ชุดนี้มาตั้งนานแล้ว นานๆนานนานจริงๆนั่นแหละ <laughs> กัปตันนี่ความจำดีจริงๆ เพื่อเป็นการขอบคุณกัปตันสำหรับความช่วยเหลือ นี่เป็นบริการพิเศษของวันนี้ เอ๊ะ ทำไมทำแบบทำหน้าแบบนั้นล่ะ กัปตันไม่ชอบหรอ <sighs> ไหนบอกว่าชุดนี้มีเวทมนต์ที่ทำให้มีความสุขไง โกหกทั้งเพสินะ ไม่ใช่แบบนั้น ลิต้า จู่ๆฉันก็อยากกินเค้กน่ะ เธอรู้สึกประหลาดใจอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็ยิ้มและขยับเข้ามาใกล้ปากมากขึ้น กัปตันคงจะหิวมากสินะ ดูสิ เค้กชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มที่เคลือบด้วยบัตเตอร์ครีมเกลือทะเลที่สดใหม่ อะ แล้วก็มีเชอร์รี่เชื่อมสูตรพิเศษของฉันด้วย เธอยังแนะนำให้ไม่ทันจบ เจนอันหอมหวานก็โชยมาแตะจมูกฉันแล้ว เมื่อรู้สึกหิวมากขึ้น ฉันก็ยิ่งละสายตาจากเค้กไม่ได้ งั้นก็ลองชิมดูเถอะ ชิมอะไรครับลิต้า เห็นได้ชัดว่าลิต้าสังเกตเห็นสายตาของฉัน เธอหยิบลูกเชอร์รี่เพียงลูกเดียวที่อยู่บนเค้กขึ้นมา เชอร์รี่สีแดงสดถูกเคลือบด้วยน้ำเชื่อม แค่มอง แค่มองดูฉันก็เริ่มจินตนาการถึงรสหวานอันอมเปรี้ยวของมัน แต่กลับกลัวเสียฟอร์มฉันก็เลยต้องบอกปัด เออ จะให้กินเหรอ ไม่ต้องเกรงใจ เธอชิมได้เลย ครั้งนี้ฉันค้นพบอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดของวัตถุดิบทั้งหมด เพื่อทำให้เค้กมีรสชาติ เนื้อสัมผัส และรูปลักษณ์ภายนอกที่สมบูรณ์แบบ กัปตัน โปรดอย่าปฏิเสธและวิจารณ์ตามจริงเถอะค่ะ เออ นี่เป็นบริการพิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้น จะกินได้เลย แต่โปรดระวัง อย่าเผลอกลืนเม็ด อย่าเผลอกลืนเม็ดนะ